มันให้เราไปสู้กับจังเกอร์โคโยตี้ที่กิจ086โอเคไปเราต้อง s <S หาจังเกอร์โคโยตี้นะคะทุกคนต้องไปเลยจ้าส uh. <Hey, S 1> ามร้อยสองร้อยอ่ะต้องออกประตูนี้ไปไปเลย House, you Never seen one like that. Yeah, so, nice must a from Carla. Okay. So, I a Bye. Oh, I broke a new gun. When Five. Oh, ding, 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 ยิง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 เอ๋อ่ายิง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 ว้าวไ r e อ้ยมัทยานยนะนเราต้องบินขึ้นด้านบนนะฝังออกไปก่อนนะคะทุกคนจากจุดนี ต้องบินขึ้นไปด้านบนน่ะไปขึ้นมาก่อนปร๊บอึ๊กเรา We got company มันต้องไปทางนี้แหละโดนปัญหาโอ้ยไปเลยม ปะทะรอบสิทางเลยเน่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนดังเกอร์คุยอตี้เนี่ยโอ้ด่านนี้หมูมูเลยอะเคได้มา83ดหมนะ